ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้จะเกี่ยวกับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกมากครับ อากาศจะแปรปรวนสุดขั้ว แผ่นดินจะไหว ดินจะถล่มหลายประเทศ และเหมือนเดิมเช่นเคยครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์กับโลกใบนี้ ท่านผู้ชมครับ กรุณาตั้งใจฟังให้มากๆ และก็ใช้สติในการรับฟังที่สำคัญครับ จะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ และท่านจะพลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าฟังเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว ในตอนท้ายคลิปเนี่ย กระผมจะทำการสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ในคลิปวิดีโอในเนื้อหานี้ และจะทำการใส่ความคิดเห็นลงไป แล้วก็จะถามความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวว่าท่านฟังแล้วท่านคิดเห็นอย่างไร ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ สภาพอากาศแบบสุดขั้วและก็ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายคน และส่งผลให้เกิดความสูญเสียมากมายมหาศาล รายงานจากหลายหน่วยงานที่ได้ประสานงานโดยองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก WMO ได้เตือนว่าชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนนับล้านทั่วโลกกำลังถูกคุกคามจากภาวะน้ำท่วม พายุหมุนเขตร้อน ภัยแล้ง และก็ภัยจากสภาพอากาศอื่นๆ รายงานได้ระบุว่าสภาพอากาศแบบสุดขั้วและก็ภัยธรรมชาติต่างๆกำลังส่งผลกระทบต่อการเกษตร ความมั่นคงด้านอาหาร รวมถึงน้ำ ความเสี่ยงด้านสุขภาพที่แย่ลง และทำให้เกิดการพลัดถิ่นของผู้อพยพและก็ผู้ลี้ภัย ที่มีความเปราะบางจำนวนมหาศาล โดยความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ตลอดจนรวมไปถึงระบบนิเวศที่สูญเสียไปนั้น ได้คิดเป็นมูลค่าปีละหลายแสนล้านดอลลาร์ หนึ่งในความผิดปกติของสภาพอากาศแปรปรวน ที่ได้ส่งผลกระทบต่อเอเชีย นั่นก็คือ อุณหภูมิที่ได้สูงขึ้นอย่างมาก และก็แคล นัมลิส โฆษกหญิงของ WMO ได้มีการกล่าวว่า ปีพ.ศ. 2021 เป็นปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ของเอเชีย และก็ได้บอกว่าอุณหภูมิแบบสุดขั้วเมื่อปีที่แล้ว อยู่ที่เมืองแวโคยักในไซบีเรีย ซึ่งอุณหภูมิได้สูงอย่างเหลือเชื่อที่ 38 องศาเซลเซียส แล้วก็ทางองค์การกำลังตรวจสอบว่าอุณหภูมิดังกล่าวนั้นเป็นสถิติใหม่ของบริเวณที่อยู่เหนือเส้นรุ้งบนสุดของโลก หรือที่เรียกกันว่า Arctic Circle ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ขั้วโลกเหนือหรือไม่ นอกจากนี้ครับ รายงานยังได้พบว่าอุณหภูมิของผิวน้ำทะเล และก็ภาวะน้ำทะเลอุ่นทั้งในและก็รอบๆเอเชียได้เพิ่มสูงขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก แล้วก็ว่าอุณหภูมิในส่วนของต่างๆของมหาสมุทรอาร์กติกก็สูงขึ้นถึง 3 เท่าของค่าเฉลี่ยทั่วโลกในช่วงปีค.ศ. 1982 ถึง 2021 ทั้งนี้ครับปัญหาสำคัญที่ได้ส่งผลกระทบต่อภูมิภาคนี้นั่นก็คือการละลายของธารน้ำแข็งซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อความมั่นคงด้านอาหารและน้ำ นอกจากนี้ครับบริเวณที่เรียกว่า High Mountain Asia หรือแถบยอดเขาสูงของเอเชียยังคงเป็นที่ตั้งของธารน้ำแข็งความยาวรวมกันประมาณ 100,000 กิโลเมตรซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ที่ราบสูงทิเบตและก็เทือกเขาหิมาลัยอีกด้วย นันลิสครับได้มีการกล่าวว่าภูมิภาคเอเชียมีปริมาณน้ำแข็งที่มากที่สุดซึ่งอยู่นอกบริเวณขั้วโลกและก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญ10สายในเอเชียที่ผู้คนนั้นนับล้านจะต้องพึ่งพาอาศัย นอกจากนี้ครับการถดถอยของธารน้ำแข็งก็กำลังเพิ่มความเร็วขึ้น ได้คาดว่ามวลน้ำแข็งจะลดลง 20-40% ภายในปีค.ศ. 2050 ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้คนราวๆ750 ล้านคนในภูมิภาคนี้ และแน่นอนครับว่าผลกระทบที่สำคัญนั่นก็คือระดับน้ำทะเลทั่วโลกที่ได้เพิ่มขึ้นรวมทั้งวัฏจักรของน้ำในภูมิภาค ส่วนผลที่จะเกิดในระยะสั้นและจะก่อให้เกิดอันตรายนั่นก็คือดินถล่มหิมะถล่มเป็นต้น รายงานได้ระบุต่อด้วยว่าเหตุการณ์น้ำท่วมและพายุในปีค.ศ. 2020 ได้ส่งผลกระทบต่อผู้คนราวๆ50 ล้านคนในเอเชีย ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 50,000 คน แล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสียสะสมเป็นมูลค่ามากกว่า 400,000 ล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะในจีน อินเดีย และญี่ปุ่นเท่านั้น นักอุตุนิยมวิทยาได้กล่าวว่าความเสียหายจากปัญหาธรรมชาติแบบสุดโต่งในเอเชียกำลังเพิ่มสูงขึ้น และก็เตือนว่าแนวโน้มดังกล่าวจะดำเนินต่อในอนาคต โดยนักวิทยาศาสตร์ได้แนะนำให้ประเทศต่างๆปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ลงทุนในพลังงานหมุนเวียน รวมถึงเทคโนโลยีการป้องกันอื่นๆ แล้วก็ได้บอกว่าการลงทุนที่มีเดิมพันสูงนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมมากมายหลายประการ ล่าสุดครับน้ำท่วมฉับพลันในเมืองแถบเทือกเขาของบราซิล การเสียชีวิตพุ่งถึงเกือบ100 ราย ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยของประเทศบราซิลได้พยายามเร่งค้นหาและก็ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตหลังจากเกิดเหตุดินโคลนถล่มและน้ำท่วมฉับพลันในเมืองเปโตโพลิส ซึ่งเป็นเมืองแถบเชิงเขาทางตอนเหนือของรัฐริโอเดจาเนโรภายหลังจากที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ซึ่งใช้เวลานานกว่า 3 ชั่วโมงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 94 คน และก็สามารถช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้อีก 24 คน แต่ว่ายังคงพยายามค้นหาผู้ที่สูญหายอีก 35 คนอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันครับที่มีบ้านเรือนและรถยนต์จำนวนมากถูกโคลนถล่มและก็น้ำท่วมซัดทำลาย แล้วก็มีรายงานว่าประชาชนเกือบ 400 คนไร้ที่อยู่อาศัย และต้องไปอาศัยอยู่ในโรงเรียนหรือว่าค่ายพักชั่วคราวที่ทางการนั้นได้จัดเตรียมไว้ ซึ่งหน่วยงานการกุศลท้องถิ่นได้ประกาศขอให้ประชาชนช่วยกันบริจาคผ้าห่มเสบียงอาหารและก็เสื้อผ้ารวมถึงหน้ากากอนามัยแก่ผู้ที่ประสบภัย ด้านเคลาดิโอ คลาสโก ซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐริโอเดจาเนโรได้มีการเปิดเผยว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นอาจเพิ่มสูงขึ้นอีกเนื่องจากว่าหน่วยกู้ภัยยังคงพยายามค้นหาผู้ที่ถูกฝังอยู่ในใต้เศษซากบ้านเรือนและก็ดินโคลนถล่ม สถานการณ์นั้นเกือบจะเหมือนสงครามรถยนต์หลายคันถูกแขวนอยู่กับเสาหรือว่าพลิกคว่ำมีดินโคลนและก็น้ำจำนวนมากเขาได้กล่าวไว้ ในขณะที่คลิปวิดีโอที่ได้โพสต์ทางโซเชียลมีเดียได้แสดงให้เห็นถึงว่ารถยนต์และก็บ้านเรือนถูกโคลนถล่มและก็น้ำท่วมพัดพาไหลผ่านเมืองเปโตรโพลิสไปจนถึงพื้นที่ใกล้เคียงโดยสื่อท้องถิ่นได้รายงานว่าหน่วยกู้ภัยยังไม่สามารถเดินทางเข้าไปถึงได้ในบางพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัย น้ำนั้นมาเร็วและก็แรงมากความสูญเสียของผมนั่นก็คือ 100% ชีวิตของพวกเรานั้นยากด้วยโรคระบาดก็มีอยู่แล้วและยังมาเกิดโศกนาฏกรรมอันนี้อีก ชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่ครับได้มีการกล่าวต่อผู้สื่อข่าวด้วยความโศกเศร้า แผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 6.2 แมกนิจูดในโกเตมาลาบ้านเรือนเสียหายแล้วก็แผ่นดินถล่ม ด้านศูนย์แผ่นดินไหวเมดิเตอร์เรเนียนยุโรปหรือว่า EMSC ได้มีการแถลงว่าการเกิดแผ่นดินไหวความรุนแรง 6.2 แมกนิจูดในพื้นที่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของกัวเตมาลาช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมานั้น ได้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 คน หลังคาอาคารบ้านเรือนซึ่งรวมทั้งโบสถ์ซานฮวนบาวติสตาในเมืองอามาติลัส ได้พังเสียหายลงและก็ยังเกิดดินถล่มตามมาด้วย โดยแผ่นดินไหวนั้นได้อยู่ลึกลงไปใต้ดิน 96 กิโลเมตร ศูนย์กลางนั้นอยู่ทางตะวันออกของเมืองทีกีซัตเตซึ่งอยู่ในภูมิภาคที่ประชากรส่วนใหญ่ลำบากยากจนบนที่ราบชายฝั่งของประเทศอเมริกากลางแห่งนี้ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยไร่กล้วยและก็ปาล์มน้ำมันขนาดใหญ่ซึ่งส่งออกไปยังสหรัฐ สำนักงานประสานงานเพื่อลดภัยพิบัติของกัวเตมาลา หรือคอนเลสได้มีการระบุว่าแผ่นดินไหววัดแรงสั่นสะเทือนได้ถึง 6.8 แมกนิจูด ซึ่งจนถึงเวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่2คนเป็นหญิงคนหนึ่งในเมืองนิสโกชานเมืองทางตะวันตกของกรุงกัวเตมาลาซิตี้ซึ่งเป็นเมืองหลวงและก็ชายอีกหนึ่งคนในเมืองที่ราบสูงเอสซานเตนาโก ทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตเนื่องจากว่าหัวใจล้มเหลว คอนเกรสได้ยืนยันว่าในการแถลงการฉบับหนึ่งมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ 24,790 คน แล้วก็ได้รับความเสียหายใน 6 จังหวัด แต่ว่าเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับความรุนแรงของแผ่นดินไหว จบไปแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านกับเรื่องราวนี้ ท่านฟังแล้วเนี่ยอาจจะงงๆว่าเอ๊ะจะมาเล่าทำไมในเรื่องราวของต่างประเทศจะมาพูดทำไมในเรื่องราวที่ไม่ใช่ในประเทศของเรา แต่ท่านครับอยากจะให้คิดถึงครับว่า มันไม่ใช่แค่ที่เรานะครับที่กำลังลำบากอยู่ ยังมีหลากหลายประเทศมีหลากหลายเมืองมีหลากหลายผู้คนที่กำลังลำบากและก็ประสบภัยปัญหาไม่ว่าจะเป็นจากโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่แล้วตอนนี้ ก็ยังมีภัยพิบัติ ไม่ว่าจะดินจะฟ้าจะอากาศหรือว่าจะน้ำทุกคนครับล้วนจะมีปัญหาเป็นของตัวเองทั้งสิ้นครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกท่านนั้นสู้สู้ เอาตัวให้รอดถ้าเราเอาตัวของเรารอดแล้วเนี่ย ก็ช่วยเพื่อนรอบๆของเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิด และที่สำคัญอย่าลืมนะครับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายครับ ก็แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากคนอ่านข่าวเนี่ยก็อยากจะขออวยพรให้ทุกท่านนั้นเนี่ย รอดพ้นแล้วก็หลุดพ้น จากทั้งความยากจนเอ่ยจากทั้งภัยพิบัติเอ่ยและที่สำคัญจากโรคภัยร้ายไข้เจ็บที่กำลังมีอยู่ตอนนี้เอ่ยขอให้ปลอดภัยรอดพ้นและก็หายห่วงครับ นี่แหละครับคือความคิดเห็นของผมที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ ที่ได้บรรยายเรื่องราวนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันแล้วท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย คนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV คนนี้อยากจะขอถามหน่อยว่าท่านรู้สึกนึกคิดอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์พูดคุยทักทายอวยพรครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม TRNTV คนอ่านข่าวคำทำนายลาไปก่อนขอบพระคุณครับ